วันนี้เราได้รวบรวมแคปชั่นคำคมกวนๆนะคะ คัดมาเน้นๆ ใครที่กำลังมองหาคำคมฮาๆไว้โพสต์เฟซ ไอจีในช่วงนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมรับฟังกันค่ะ แคปชั่นกวนๆ คำคมโดนใจ ตอนที่ 7 นรกจะคึกคืนถ้าพวกกูอยู่กันครบแก๊ง นรกยาว 8 เมตร เดินก้าวแรกก็เจอเพื่อนกูเลย นี่อากาศประเทศไทย หรือกูซ้อมรีวิวตกนรก เห็นแดดแล้วอุ่นใจ ตกนรกไปจะได้ไม่ตื่นเต้น ชาตินี้ทำได้แค่เห่าหอน ชาติปางก่อนมึงคงเกิดมาเป็นหมา แฟนเลิกกันก็เป็นคนอื่น แฟนคนอื่นเลิกกัน งั้นเสร็จเรา รักคือการให้ ให้อะไรวะ งง ใครรู้ตอบที กินเด็กไม่ถนัด แต่ถ้าน้องไม่ขัด พี่ก็จัดให้ได้ อ้วนขึ้นไม่ต้องบอก ขนาดหน้ามึงดอก กูยังไม่บอกสักคำ อย่าพลาดมานอนกับกูนะ กูจะจัดให้สาสมใจเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า มีลูกติดไม่เป็นไรครับ อย่ามีผัวติดก็พอ ปากก็บอกว่าเข็ด พอมีเลขเด็ดก็ซื้อใหม่ หวยพลิกชีวิต จากที่เหลือเงินนิดเดียว ตอนนี้ไม่เหลือเลย ขนาดวันทองยังโดนตัดหัว ถ้าเป็นกูไม่โดนสับจนเละเลยเหรอนั่น เป็นคนรักสัตว์ แต่ไม่เคยคิดรักเหี้ย รักมึงนะเนี่ย อย่าเหี้ยนะศาสตร์ เราอะเป็นคนคิดบวก ไม่พอใจใคร ท้าบวกแม่งเลย สถานะอะไรไม่รู้ แต่กูคุยกันทุกวัน ความรักก็เหมือนกับหมูกระทะ ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรหรอก กูหิวเฉยๆ ชอบแต่คนขาว คนสวย คนเตี้ย ไม่ชอบคนเหี้ยบ้างหรอ เป็นเสือมันธรรมดา เป็นนายพรานดีกว่า แดกแม่งทั้งป่าเลย สำหรับคำคมในคลิปนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักและห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ